มาแล้วจ้าทุกคนอาหารฟิวชั่นไทยเกาหล
จะใช้ข้าวไร่ลืมผัว
ี
จี ไอ ของเพชรบูรณ์นะจ๊ะ ว้าว ดูข้าวสิ เม็ดอ้วนน่ากินมากเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวข้าวลืมผัว จี ไอ เพชรบูรณ์ อีกก็อันนี้น้ำมันงา นี่หอมซีอิ๊ว no soy sauce only salt
Only sauce.
อ่าโอเค อืมข้าวเกาหลี จะหอมน้ำมัน
Sometimes sauce, soy sauce.
อ่านี่ดูตั้งแต่ต้นนี่ข้าวลืม
조금 있다 왔어. 어, 왜냐면
จักกุมจักกุม
좀 이렇게 붙 어야 돼 서.
어 붙 어야 돼. 어.
อืมอ่าให้นวดนวดนวดจักกุมจักกุมอ๋อโอเค wait for set right ให้เซ็ตตัวเดี๋ยวนี้เป็นเกาหลีแล้วนะคะ K Korean understand นี่ เดี๋ยวใครมา Little One Farm นะคะเราเคจะทำคิมบับ <laughs> อมมาสไตล์ให้กินนะคะ
여기는 이 야채를 많이 넣으니까 오이 같은 거 넣지 말고 당근하고 당근, 계란,
อ่า
당근, 계란.
มีนี่ด้วยนะทุกคนเอ่ออันแรกเนี่ยจะเป็นจะมีน้องของไทย อันนี้อันนี้ original original อ๋อโอเค mix mix everything good อันนี้ข้างล่าง เพราะว่าเครื่องมีไม่ครบนะคะเขาอยากให้มีความอร่อย นี่เห็นนะมีซอสน้ำปลาหวานด้วยว้าว <laughs> the best
저도 오이 하나씩만 넣어줘.
ข้าวลืมผัว จี ไอ ของเพชรบูรณ์นะคะเอ่อมีเป็นฤดูกาลนะคะอยากกินต้องรีบจองรีบสั่งนะมันจะหนึบหนึบเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะทุกคนมัน
영 원이도 이거 먹.
언니는 이거 먹겠 다.
มันอร่อยอ่ะมันจะแบบกรุบกรุบเป็นเม็ดอ้วนๆเลย
나는 고기 안 넣고 이거만 넣어서 먹.
เดี๋ยวเราลองกินกินกัน อันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อ sesame oil ที่เขาทำเอง
이거 오일 넣었어 이거? 여 기다?
ที่เขาทำเองนะคะ sesame oil ที่เขาทำเอง เพราะว่า Korean group นี้นะคะ เป็นชาวสวนนะคะ เขาทำเหมือนพวกเรานี่แหละเเขาจะมีเลี้ยงผึ้งนะคะ เลี้ยงผึ้งเลี้ยงเอ่อโอ้นี่เทคนิคเทคนิคอ่า same jackfruit put put ที่ oil oil
먹어?
อ๋อโอเค I know ดีมาก มี smoke special effect ไล่ยุง mosquito ยุงเยอะนะเขาชอบอ่ะเลือดเกาหลี เอาไปตรงนู้น
오, 이뻐.
โอ้อ่ะ
테스트, 테스트.
อืม อืมอืมไม่ใช่เซลอืม
맛 있어요.
소스 안 필요하냐고 물어?
อืม later sauce อื
아, 이 따가 간장 찍어 먹으려고.
ม อืม
더 넣어줘.
อืม
저것도 간대나?
아, 그래도 조금 더.
now now I know how to make อืมถ้ามีแตงกวาญี่ปุ่นของเพชรบูรณ์ด้วยนะ จะยิ่งอร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาให้ครบเซตเลยมาสิเจ้า and um good for stomach when you're full, not too heavy,
아, 예.
mm, like uh, light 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 no no heavy.
No heavy?
Yeah, no heavy stomach. คุยกันไปอย่างเงี้ยทุกคน จริงๆต้องเปิดดิกวู professional perfect um Ruby like it.
어, 이거 뚜 껑 뚜껑 이거
Yes. 여기 있어. 어, 여기.
받아야지.
อันนี้ที่ต้องราดซอสเพราะว่าเราใส่สะเดาลงไปนะทุกคน อืมแล้วเขาจะมีกลิ่นมีความไทยแลนด์ไปเลยค่ะ อืม เดี๋ยวจะขอ original อันหนึ่งอืม
음, 맛있 어.
야 맛있어
맛있네. 음,
ต้องมีการกดสะกดไว้ <laughs> อ๋อ
음, 맛있어요.
อืมอืม อันนี้นะคะ จะเป็นคิมบับที่มีสะเดาอยู่ด้านในนะคะ
네.
อ่าเราใส่ซอสไปแล้วแต่ว่ามันต้องชุ่มฉ่ำด้วยซอสแล้วก็ตัว อื
맛있어요.
ม ตัวหอมเจียวนะคะ กินเข้าไปแล้ว
타일랜 드 김밥.
อ่ากินเข้าไปแล้วเต้นดึงดังเลยทุกคน
타이 스 타일.
so good อืม อันนี้ original เดี๋ยวไว้ทำให้กินค่ะมา Little One Farm ได้กินกิมบับแน่